ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สาม วัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง เพื่อเป็นการฝึกการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย เพื่อให้นักเรียน หันมาสนใจการกีฬา เพื่อให้นักเรียนรู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ เพื่อให้นักเรียนเพื่อเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และเพื่อคัดเลือกตัวแทนนักกีฬาของโรงเรียน การแข่งขันกีฬาสีประกอบด้วย คณะสีสองสีคือสีเขียวสีเหลือง กีฬาที่จัดให้มีการแข่งขันมี ห้า ชนิดกีฬา คือฟุตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ ฟุตซอล นอกจากนั้นยังมีการจัด ให้มีการประกวดขบวนพาเหรด กองเชียร์ เพื่อให้การแข่งขันบรรลุตามวัตถุประสงค์ดังกล่าวมาแล้ว บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลอุดมฤกษ์แล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านประธานได้ให้โอวาท ประกอบพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาของเรียนบ้านเสียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นกำลังใจแก่นักกีฬา และผู้เกี่ยวข้องสืบต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
ท่านอาจารย์สมพงษ์อุดมประธานคณะกรรมการฐานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเสียว ท่านผู้อำนวยการเอกสิทธิ์ใยทร ผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านเสียวท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสียวคณะครู และบุคลากรโรงเรียนบ้านเสียวนะครับท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนไตรมิตรท่านอาจารย์สัมพันธ์แก้วพรหม ญาติพี่น้องผู้ปกครองนักเรียนและก็สวัสดีครับนักกีฬา ทุกคนนะครับของโรงเรียนบ้านเสียวในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด การแข่งขันกีฬาภายในประจำปีหรือกีฬาสีประจำปี ของโรงเรียนบ้านเสียวในปีนี้นะครับ จากการกล่าวรายงานของท่านประธานคณะกรรมการฐานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านเสียวจะมองให้เห็นว่าการแข่งขันกีฬาเนี่ยมันเป็น เพื่อวัตถุประสงค์ไปเพื่อที่จะให้นักเรียนนักกีฬาทุกคนนะครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแล้วก็การทำงานเป็นหมู่คณะ มีความสุขภาพไปเป็นมุ่งไปในเรื่องของสุขภาพแข็งแรงและก็เป็นการคัดเลือก นักกีฬาของโรงเรียนเพื่อที่จะเข้าทำการแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นต่อไปนะครับ จากความตั้งใจของนักเรียนของนักกีฬานะครับซึ่งแต่ละปีก็จะมองว่าถ้านักเรียนไม่ได้แข่งขันกีฬานี่ จะทำให้ขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันกีฬาก็จะทำให้มองเห็นว่าเป็นการจัดพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนของนักกีฬาโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ทำให้พวกเราได้ ตระหนักและเห็นความสำคัญ มาโดยตลอดรวมถึง ผู้ปกครองนักเรียนที่อยู่ในหมู่บ้านทั้งแปดหมู่บ้านของเขตบริการโรงเรียนบ้านเสียวเองก็ให้การสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ แต่งกายของลูกๆที่เป็นดรัมเมเยอร์หรือผู้นำนะครับแล้วก็ การเสียสละมาร่วมงานแล้วก็การเสียสละทรัพย์เป็นการสนับสนุนให้นักเรียนนักกีฬาได้มีกำลังใจนะครับกับผมต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนไตรมิตรนะครับที่ท่านกรุณา ให้กับโรงเรียนบ้านเสียวและการแข่งขัน กีฬาในครั้งนี้โดยให้กับวงดุริยางค์โรงเรียนไตรมิตรนะมาเป็นผู้นำนะครับนักกีฬานะครับซึ่งขณะนี้พี่ๆโรงเรียนไตรมิตรของเราเองก็ไปแข่งขันกีฬา อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับทราบว่าเป็นมีทั้งแพ้และมีทั้งชนะนะครับแล้วก็เป็นอันนั้นเป็นบัญญัติของนักกีฬาอยู่แล้วนะครับนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ต้องขอบคุณทางสถานีตำรวจภูธร โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับท่านผู้กำกับที่ได้กรุณา มอบหมายให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ นำรถนะครับนำขบวนมาป้องกันป้องปรามป้องกันความปลอดภัยให้กับ นักกีฬานักเรียนของเรานะครับแล้วก็ขอบคุณทาง อี เอ็ม เอส ขององค์การบริหารส่วนตำบลเสียวที่ได้มาร่วมในการที่จะป้องเพื่อที่จะมองความฉุกเฉินของนักกีฬาในวันนี้นะครับขอบคุณผู้ปกครองทุกคนที่มาร่วมแล้วก็ พี่น้องทั้งหลายที่เห็นความสำคัญนะครับบัดนี้ได้ เวลาสมควรแล้วนะครับขอให้การแข่งขัน กีฬาในวันนี้นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์เป้าหมาย ของ โรงเรียนบ้านเสียวทุกประการได้เวลาสมควรแล้วนะครับขอเปิดการแข่งขัน กีฬาภายในกีฬาประจำปีของโรงเรียนบ้านเสียวปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านประธานในพิธีนะคะเป็นอย่างสูงนะคะเพื่อเป็นการเปิดอย่างเป็นทางการนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานนะคะพร้อมคณะนะคะได้ลั่นฆ้องนะคะสามครั้งนะคะเพื่อเป็นสักขีพยานนะคะว่าการเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในต้านภัยยาเสพติดนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านเสียวกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนั่นเองค่ะ เรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ